ว้าวหอมจังเลย ฉันอาบน้ำแป๊บเดียวนายทำกับข้าวได้ขนาดนี้แล้ว
พี่ช่วยชิมหน่อยว่าข้าวนี้รสชาติเป็นยังไงบ้าง
เออ อร่อยนะใช้ไฟได้พอดีเลย
แล้วจานนี้ล่ะรสชาติเป็นยังไงบ้าง รสเป็นไง
เค็มกำลังดีนะ กับข้าวที่นายทำทำไมเหมือนที่นาหลันทำเลยล่ะ
จริงๆเหรอ
อืม
งั้นพี่ช่วยชิมจานนี้ให้หน่อยอันนี้ก็ชิมหน่อย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
ฮะ
เรากินข้าวแค่สองคนต้องทำกับข้าวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ ผมกำลังคิดว่าจะทำตามความชอบของคุณอายังไงดีนะ
ฮะ ที่แท้ก็ให้ฉันมาทดสอบอาหารนี่เอง
พอดีช่วงนี้แม่ผมก็ไม่ทำกับข้าวให้คุณอาเลยช่วยเหลือในยามยากก็เป็นวิธีที่ดีนะ
ร้ายกาจ
นี่ผมโทรถามแม่โดยเฉพาะเลยนะเพราะงี้รสชาติที่ทำออกมาก็เลยดูเหมือนหน่อยๆ
กับข้าวพวกนี้ไม่รู้จะจับกระเพาะของเหลาอินได้ไหมแต่กระเพาะของเสี่ยวอินน่ะถูกนายจับเรียบร้อยแล้วงั้นกินเลยนะ
พี่เดี๋ยวก่อนครับ
ฮะ
แต่
ฮะ
ถึงเป็นการทดลองทำกับข้าวให้อาอินแต่ของที่พี่ชอบจะขาดไปได้ยังไง
น้าหลันแอบบอกนายงั้นเหรอฮะ
ใช่ที่ไหนกันของที่พี่ชอบผมจะไม่รู้ได้ยังไงกินเยอะๆนะ
อืม อืม
เห็นพี่กินมีความสุขขนาดนี้ผมก็ยิ่งมั่นใจแล้ว
ต่อไปต้องทำทุกวันนะ
ทุกวัน จะทำทุกวันเลย
อืม รสมือน้าหลัน
คุณอาครับ ถ้าคุณอานอนไม่หลับแล้วก็ ผมก็อยากจะพูดความในใจกับคุณอา ถ้าคุณอาหลับก็ถือว่าผมพูดคนเดียวก็แล้วกัน อี้เคอ ไม่ได้มีความคิดจะต่อต้านคุณอาเลยสักนิดเดียว ถึงแม้จะย้ายออกมาจากบ้าน แต่ก็ไม่มีวินาทีไหนเลย ที่ใจจะไม่คิดถึงคุณอา กระทั่งบางครั้งก็ยังแอบโทรหาแม่ผม ถามสถานการณ์ของคุณอาที่บ้าน แล้วก็กำชับอี้ปัว ให้เตรียมยาที่บ้านไว้ให้ครบ สำหรับคุณอาแล้ว อี้เขอเป็นลูกสาวสุดรักสุดถนอม แต่สำหรับอี้เขอแล้ว คุณอาเป็นพ่อที่ยิ่งใหญ่กว่าฟ้าอีกนะครับ
นายมาแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรแล้วนะ พี่ก็ยุ่งมาทั้งวันแล้ว หลับเถอะครับ โดนว่ามาเหรอ ไม่เป็นไรนะ ก่อนหน้านี้พวกเราคุยกันแล้วว่า นี่คือการต่อสู้ที่ยาวนาน ต้องไม่รีบร้อนผลลัพธ์ถึงดี เมื่อกี้คุณอาก็โกรธมากอีกแล้วเหรอ พี่คงไม่ ทะเลาะกันจะต้องวิ่งหนีออกมาหรอกนะผมจะไปอธิบายให้คุณอาฟังเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อ ฉันซึ้งน่ะ ฉันกับพ่อ คุยกันจบลงด้วยดี
บนรถไม่มีดอกไม้นะใครคิดถึงพี่เหรอ
ต้องเป็นสหายอินเฉินกงแน่นอนเลยล่ะ
พี่เพิ่งย้ายออกมาคุณอาต้องไม่ชินแน่ๆเลย เอาแบบนี้ไหม จากนี้พวกเรากลับไปกินข้าวที่บ้านให้บ่อยเท่าที่ทำได้
พูดถึงเรื่องกินข้าว ช่วงนี้เราไม่ได้กินข้าวดีๆกันเลย รอฉันทำแผนกับควาควาเวอร์เสร็จแล้วจะเลี้ยงข้าวชดเชยให้แน่นอนมาอะ
อืม อร่อยจริงๆอะ
จริงเหรอ
เอ๊ะ ผมเห็นคลิปใส่ร้ายตัวเองผลลัพธ์ไม่เลวเลยนี่
แน่นอนอยู่แล้วเบื้องหลังมีเทพกงซีอยู่เชียวนะ
เทพอี้เขอดูจะมั่นใจในชัยชนะอยู่นะ
ถึงเวลาที่ต้องออกหมัดคอมโบกัน
ผู้จัดการอินสวัสดีครับเสี่ยวสุยเพื่อนร่วมงานทำโอทีของคุณมาแล้วครับ
ลำบากแล้วนะผู้กำกับสีป่านนี้แล้วยังต้องมาที่บริษัทฉันอีก
ในที่สุดก็ย้ายกลับมาแล้ว
บรรลุข้อตกลงในการเดิมพันก็ได้ย้ายกลับมาเครดิตนายส่วนหนึ่งเลยนะ มา นี่คือมุมทำโอทีเล็กๆที่ฉันเตรียมไว้ให้นายเลยนะ
อบอุ่นขนาดนี้เชียว
ฉันยังมีรางวัลส่วนตัวเตรียมไว้ให้นายนะรอแป๊บหนึ่ง อันนี้คือกาแฟสำหรับสีกวงซีโดยเฉพาะ ชอบไหม
นี่คือกาแฟที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยดื่มหนึ่งเดียว ผมขอทุกวันเลยได้มา
งั้นก็ต้องดูการกระทำของนายแล้ว
แล้วเราจะเริ่มงานกันได้เมื่อไหร่
ฉันรู้ความต้องการของผอ.สุยสูงขอความช่วยเหลือจากภายนอกมาแล้ว
บังเอิญจัง ผมก็ขอผู้ช่วยมาช่วยพวกเรา
อันนี้รสดั้งเดิมนะ ส่วนอันนี้
ขอบคุณนะ
รสซากุระ
นี่ยังมีอะไรอีกอ่ะคุณมาช่วยทำงานหรือมากินข้าวกันแน่ซื้อมาเยอะขนาดนี้
ฮะ ผมก็ต้องช่วยสิพวกคุณประชุมกันจะหิวนะผมเป็นกองหลังเจตนาดีซื้อของกินมาให้เยอะแยะมาให้คุณ
คุณก็ซื้อมาเยอะเกินอะไรเนี่ยขนมเยอะขนาดนี้อาหารขยะทั้งนั้นน่ะ
ถึงคุณไม่กินก็มีอีกสองคนไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่กินคุณจะให้ฉันทำไม
นี่แล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะที่ผมซื้อมา
นี่
ขอโทษนะ ฉันหิวแล้วขอบคุณนะคะ
เอาอย่างเขาหน่อยสิ
เออ ประชุมเถอะประชุมเถอะ
รีบนั่งลงเลย
ประชุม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 
เอาเริ่มประชุม นี่ ฉันกำลังคิดว่าแม้เราจะร่วมทำงานกับเกมโอโตเมะแต่ก็ยังต้องทำน้ำหอมกลิ่นหอมหวานด้วย
มาประชุมต่อเลย
แนวกลิ่นน้ำหอมที่ได้รับความนิยมในเกมที่เราร่วมมือก็คือมีแรงกระตุ้นแต่ไม่ฉุน ผู้ชายต่างก็ เฉินเย่
ขอโทษครับ โทษทีเชิญเชิญ
ถ้าเป็นความรุนแรงงั้นเราสามารถไปทางแนวคิดเรื่องการปรวนแปรของฮอร์โมนได้ไหม ใช้
ผาเฉิน
เฉินเย่คุณทำอะไรกันแน่เนี่ย
ผมฟังไม่รู้เรื่องคุณจะให้ผมทำยังไงเล่าผมก็เบื่อนิดหน่อยเรื่องน้ำหอมนี่ผมไม่รู้จริงๆอะ
พ่อครับพ่อครับรับสายสิพ่อครับพ่อครับรับสายสิ
ขอโทษทีนะขอโทษที วีเกอร์รีบนอนนะลูกนะพ่อ
ไหนมาดู
ผม
จะกลับดึก
หน่อยสิ
อาจจะ
หน่อยนะลูก
เอามาลงหน้าแรกเหมือนคลิปคลิปหนึ่ง รายละเอียดอยู่ในนี้
รายละเอียดในนี้
นี่รบกวนหน่อยสิ วีเกอร์เขาจะนอนแล้วบอกว่าอยากให้คุณเล่านิทานให้เขาฟังสักสองเรื่อง
พี่ดูเสื้อผ้าชุดนี้
ว่าไง
เป็นไงบ้างครับ
<laughs> วีเกอร์ อย่าเรียกฉันว่าแม่ ดิฉันก็จะเลิกงานแล้วนะเล่านิทานเหรอไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาวันนี้อยากฟังกี่เรื่องล่ะ3 เรื่องเหรองั้นต้องรับปากฉันก่อนขึ้นเตียง
เป็นอะไรไป
อยู่ๆฉันก็นึกขึ้นมาได้ว่ามีเรื่องหนึ่งที่อยากจะคุยกับนาย นายว่าฉินอีหรานกับป๋าเฉินสุดท้ายจะคบกันได้ไหม
พี่ว่าอะไรนะ
ความหมายของฉันก็คือ นายอย่ามองว่าปกติอีหรานเหมือนพูดจาไม่สนใจใยดีชอบแต่ออกไปเที่ยว นั่นแค่เพราะว่า ในใจเธอยังไม่เจอคนที่ชอบจริงๆต่างหากล่ะเธอยังกลัวเจ็บปวด
ไม่ต้องห่วง ป๋าเฉินไม่ทำให้พี่อิหร่านผิดหวังหรอก แต่ว่าพี่ทำไมจะพาเพื่อนสนิทตกหลุมแห่งความรักเหมือนกันล่ะ
<laughs> แค่เล่าเรื่องให้นายฟัง
มีคนกินปูนร้อนท้องกลางดึก
อะไรเล่าฉันแค่อยากคุยกับนายเฉยๆเอง
มีสี่เท้า อ้าวไม่ใช่สองเท้าว่ะสองเท้าสองเท้า ช่วงนี้สายตาสั้นลงนะ คงต้องตัดแว่นใหม่แล้วล่ะ เอ้ยโอ้ย
โอ้ย <laughs> สีคงสีมีสีเท้า
พี่ต่างหากมีสีเท้า